อาณาจักรของอามชุติมาเป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับอามชุติมาเจ้าของเพลงยอดฮิตอย่างอดีตเคยพังที่รักของคนอื่นฟ้าวถิ่มซึ่งหลังจากที่อาร์มนั้นเป็นศิลปินอิสระเธอก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากมีงานทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศรวมไปถึงมีผลงานเพลงใหม่ๆด้วยและทุกวันนี้อาร์มนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากในชีวิตที่สำคัญสวยขึ้นกว่าเดิมมากๆพัฒนาการความสวยของอาร์มนั้นขอบอกเลยล่ะค่ะว่าก้าวกระโดดแบบสุดๆตาโตผมยาวจมูกโด่งเป๊ะปังสุดๆซึ่งหลังจากที่อาร์มนั้นมีผลงานติดต่อเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเธอก็ได้มีเงินก้อนในที่สุดก็สามารถซื้อรถหรูราคาเป็นล้านเป็นของตัวเองได้สำเร็จทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆเลยค่ะสุดยอดไปเลยนอกจากนี้อาร์มยังเป็นลูกที่กตัญญูมากๆอีกด้วยล่ะค่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่เธอมาเป็นนักร้องก็ให้คุณพ่อคุณแม่หยุดทำงานที่ผ่านมาอาร์มดูแลคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างดีถือโอกาสพิเศษทีไรก็มีของขวัญสุดพิเศษให้ตลอดแต่ที่เป็นประเด็นดราม่าใหญ่เลยก็คือก่อนหน้านี้ที่อาร์มนั้นโพสต์ภาพคุณแม่ที่ตัวนั้นเต็มไปด้วยทองเส้นใหญ่ๆทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนอย่างกับตู้ทองเคลื่อนที่ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มาจากลูกสาวที่ซื้อให้กับคุณแม่นั่นเองล่ะค่ะแต่ว่ากลับมีชาวเน็ตบางคนเข้ามาคอมเมนต์แซะหาว่าอาร์มนั้นอวดรวยซึ่งเรื่องนี้เองอาร์มก็ไม่สบายใจเหมือนกันค่ะแล้วเธอเองก็ชี้แจงอีกว่าไม่ได้อวดรวยแต่ว่าชีวิตนี้มีแม่คนเดียวทำอะไรที่แม่มีความสุขก็อยากจะให้แต่ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นของขวัญสุดพิเศษจริงๆก็คงจะเป็นบ้านหลังใหม่หลังใหญ่โตของอาร์มที่ตั้งใจซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะบอกเลยค่ะว่าหรูหราสมฐานะที่สุดคนเป็นพ่อเป็นแม่คงจะภูมิใจมากๆแน่โดยบ้านหลังนี้มีราคาถึง13ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็เป็นเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของอาร์มหลังจากที่ขยันทำงานมาอย่างหนักโดยมีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะคะเพราะว่าอาร์มนั้นได้ซื้อรถคันใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยช่างเป็นลูกที่กตัญญูมากๆเลยทีเดียวค่ะไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมถึงเจริญรุ่งเรืองมากขนาดนี้